ลงแล้วลงแล้ว เริ่มเห็นนกแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ลงพื้นนะ ตึกตึก มันก็ลงเป็น
เป็นกลาง
เออ
ท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้ได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ กรุณายังคงนั่งประจำที่จนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลง และเครื่องบินจอดสนิทค่ะ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และกรุณาตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องค่ะ ในนามของสายการบินแอร์เอเชียค่ะ กัปตันพงศักดิ์นักบินผู้ช่วยกิตติพงษ์และพนักงานต้อนรับทุกคน ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ที่ใช้บริการของเราในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen.